สวัสดีครับพบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่น Outdoor นี่ Outdoor ไม่บินไปเลย <laughs> อ่ะปรับทัศนียภาพปรับไปเรื่อย ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะเริ่มจะเป็นรายงานข่าวแล้วนะรายงานข่าวของเราวันนี้ ไอ้รอบๆนี้ก็จะเป็น สื่อโฆษณานะครับมันได้ไม่เยอะหรอกไม่จำเป็นนะครับ อันนี้ กระเป๋า รุ่น EDC Square เป็นกระเป๋าของที่ร้านครับสั่งทำเองสั่งผลิตเองนะครับมีดีไซน์ที่ โฉบเฉี่ยว ไปดูเขามาชอบอันไหนหยิบเอามาประกอบกันชอบไอเดียตรงไหนหยิบมาประกอบกันกูไม่ได้ก๊อปปี้นะเขาเรียกได้แรงบันดาลใจมา ก็เอามาทำกระเป๋า จำหน่าย อยากรู้รายละเอียดสินค้าของร้านผมนะครับเข้าไปเป็นเพื่อนเราใน Line Official นะเข้าไปในนั้นตอนนี้มีสัก100 กว่าคนละเริ่มมีกิจกรรมเริ่มมีโปรโมชั่นอะไรของผมที่ผมบอกแล้วเริ่มมีเข้ามาแล้วนะครับ โปรโมชั่นเดือนนี้ก็คือ ซื้อเดือนนี้ก็คือจะมีของแถมไม่ให้เป็นโปรโมชั่นขอบคุณส่งท้ายปีเก่านะครับ แล้วก็แคมเปญของมีดทุกเล่มที่ซื้อจากที่ร้านบริการรับฟรี1ครั้งโดยลูกค้าจะต้องมีหน้าที่ในการส่งมันมาและส่งมันกลับนะครับค่าใช้จ่ายในการส่งมาส่งกลับก็เลสเซว่า100นะครับคิดง่ายๆแต่ถ้าอยากจะเอามีดส่งมาให้ผมรับนะครับ ผมก็คิดเล่มละ50บาทนะครับเล่มมีดนั้นก็จะมีสเปคประมาณสัก AUS 8อ่ะใบประมาณสัก 3-4 นิ้วอะไรเงี้ย50บาทแต่ถ้าสเปคที่มันล้ำกว่า AUS 8 หรือ VG10 เนี่ย ก็เล่มละ100บาทนะครับค่าส่งไปส่งกลับเป็นหน้าที่ของลูกค้านั่นหมายความว่าถ้าคุณมี Spyderco อยู่เล่มหนึ่งเป็นรุ่นที่ใช้เหล็ก VG10 ขึ้นไปนะครับต้องการส่งมาให้ผมรับ ผมก็จะคิดค่าบริการ100บาทค่าส่งกลับ50บาทแล้วส่วนลูกค้าส่งกลับส่งมาก็ประมาณ50บาทก็ทั้งหมดจะมา200บาทนั่นเอง เรามาเข้ารายการนี้กันทำไมวะเนี่ยเรื่องนี้ <laughs> อุตส่าห์แยกออกมาแล้วอ่ะ กระเป๋านะครับกระเป๋า Nylon1000D ซิปกันน้ำแบบนี้นะครับงานตัดเย็บ Made in THAILAND เป็นกระเป๋าที่เปิดได้180องศานะฮะตรงนี้เอาไว้แปะอาร์มนะครับหรือจะแปะอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะบ่งบอกความเป็นคุณที่ร้านผมก็มีอาร์มจำหน่ายนะเดี๋ยววันหลังจะเอามาให้ดูนะครับ ทางด้านหน้าตัวนี้ มีซิปด้วยนี่เห็นไหมเห็นซิปตรงนี้ไหมเหมือนซิปซ่อนอ่ะมีซิปซ่อนเงินด้วยนะครับตรงนี้ซุกเงินได้ซ่อนเงินเมียได้ตรงนี้รับรองไม่มีใครรู้แน่นอนเมียคุณไม่มีทางมาดูรายการส้นตีนแบบผมหรอกซุกเงินได้ตรงนี้ อาจจะได้สักประมาณสักพอท่องเที่ยวของปากของคอสัก 3,000 3,500 อะไรอย่างเงี้ยพอหาได้กินได้หน่อย เปิดออกมานะครับ ค่อยดูไปทีละส่วนนะ ปั๊บ โอ้ยของเล่นเต็มเลยผมก็จำลองการใส่ของใช้มานะครับว่าในนี้มีอะไรบ้างเราลองแกะออกมาดูนะฮะ ซองสามสีซองมีดจริงๆมันใส่ได้เยอะกว่านี้มากเลยนะครับ ผมแค่ยกตัวอย่างมาให้ฟังเฉยๆนะฮะ ไว้ตรงนี้ ซองสามสีนะครับ ค่อยๆปรับมุมกล้องไปเรื่อยนะ ไฟฉายสูง ไฟฉายเล็ก นะครับ มีดสักเล่มหนึ่ง มีด CRKT อะไรวะเนี่ย เกวัดองศา แล้วแต่ฮะผมก็หยิบใส่ไปเป็นช่องนี้ฮะ ตรงนี้ผมเหน็บมีดใบตายมาเล่มหนึ่ง มีด MC2 มีดของที่ร้านนะครับเป็นมีดที่ที่ร้านสั่งผลิต Made in THAILAND สินค้า MC2 ยังมีอยู่หลายหลายแบบเลยนะฮะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้แล้วด้านในนี้ก็มีซิปด้านนี้ด้วยนะครับ ด้านในเป็นอย่างนี้คือใส่ของได้เยอะอะพี่ ใส่เงินก็สัก500,000โอเคอยู่นะไปเบิกแบงค์มาก็ถือนี่ไปเลยสัก500,000ก็พอได้ไม่มีปัญหานะครับทีนี้เรามาดู ด้านหลังกันบ้างนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ดูปิดก่อน นี่ด้านหลังก็จะมีตัวล็อกมาให้เยอะแยะไปหมดตัวล็อกพวกนี้ถ้าล็อกคู่นี้นะครับคู่นี้กับคู่นี้มันจะมีไอ้ตรงตะเกียบมอเตอร์ไซค์อ่ะเอาไปติดตรงนั้นได้เลยนะครับบางรุ่นคุณลองไปดูนะนี่ติดมาได้เลยประกอบกับตะเกียบมอเตอร์ไซค์ได้ นะครับหมายถึงก็ยึดกับรถกับไป touring อะไรได้เลยอ่ะหรือคุณต้องการจะ adapt ให้มันมาใส่กับเข็มขัดคุณเวลาคุณจะออกไปไหน อะไรอย่างเงี้ยไอ้ที่แกะออกมาจากหน้ารถเลยแล้วก็ตรงนี้เอามาใส่ตรงนี้อ้อมไว้นะครับแล้วก็เอาเข็มขัดเสียบเข้าไปตรงนี้ได้นะฮะ คุณก็เดินไปกับกระเป๋าคุณก็ได้เข็มขัดหรือกระเป๋าสะพายข้างก็ประกอบกับกระเป๋าสะพายข้างก็ได้เป็นกระเป๋าประกอบไม่มีปัญหาครับมันออกแบบมาแล้วเรามีตัวยึดทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอน ทำได้หมดคิดนิดนึงนะครับลองเอา adapt ตรงไหนดีวะเอาตรงนี้ติดตรงไหนดีวะนะครับ นี่ก็เป็นเชือกยืดเผื่อคุณจะเอาไว้หนีบอะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะ อรรถประโยชน์มาก และหรือถ้าคุณตั้งใจจะไปใช้กับเข็มขัดสนามหรืออะไรก็ตามนะครับเรามีตัวนี้ขายเพิ่มด้วย อะไรวะพี่ นี่ไงไอตัวกิฟต์อ่ะกิฟต์ที่เอาไว้เสียบตรงเนี้ยแล้วก็เอาไว้ร้อยเข็มขัดอ่ะ เนี่ยร้อยเข็มขัดเข้าไปนะครับก็ใส่กิฟต์2อัน ใส่กับเข็มขัดหนาๆได้เข็มขัดสนามไม่เห็นไหมสีเขียวๆถ้าใครเคยไปฝึกทหาร หรือเคยเรียนรักษาดินแดนคุณจะเคยได้ใส่ไอ เข็มขัดเส้นนั้นอะเข็มขัดสนามอะแล้วคุณก็ใช้กับไอ้นี่ก็ได้นะครับเวลาคุณออกเข้าสนามไปแคมป์ไปเต็นท์อะเข็มขัดสนามก็ใช้ได้นะครับเข็มขัดสนามสายเก่งสายโยงอะไรพวกเนี้ย ติดช่วยพยุงได้เยอะเลยนะครับถ้าเป็นพวกเดินทางเยอะลองปรึกษาดูถ้าคุณมีเพื่อนแบบนั้นดูนะครับไปถามมันมันจะแนะนำคุณได้เลยว่าควรจะเอายังไงใส่อะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย ชุดแต่งก็มีนี่ครับชุดแต่งขายแยกนะครับหรือจะซื้อแค่กระเป๋าอย่างเดียวก็ได้ ไม่มีปัญหาสนนราคาอยู่ข้างล่างนะครับกระเป๋านี้ใส่ที่อะไรก็ได้ใส่เงินได้500,000 บาทแล้วของที่ใส่นั้นโอ้อะไรเนี่ยทำไมมันต้องมีไฟฉายเยอะแยะ เงินกู กูอยากจะซื้อไฟฉายเล็กใหญ่ก็เงินกูเข้าใจเปล่าของกูกูอยากซื้อ3สีเลยเงินกูกูทำงานมา ไอคนที่แม่งไม่ได้ทำไม่ได้ยุ่งกับกูยุ่งกับเงินกูจ้างกูจะซื้ออะไรแนะนำกูจริงๆเลยนะครับเงินกูกูจะซื้อนี่5ใบเลยกับเงินกู ใช่ไหมถ้ามึงอยากได้เงินมึงไปแนะนำตัวเองเงินมึงมีเงินกูกูเก็บกูมากูอยากได้แบบนี้กูชอบแบบนี้กูมีความสุข โอเคไหมถ้ามึงอยากแนะนำอะไรเงินมึงมึงไปอยากไปซื้ออะไรซื้อกูไม่ยุ่งนี่เงินกูกูเก็บกูหามากูซื้อมาอย่างงี้ชอบโอเคไหม จะได้ไม่เพี้ยน หลักการคนเรามันต้องเป็นคนมีหลักการ คนเราเกิดมาไม่มีหลักการไม่ได้มันต้องมีหลักในการใช้ชีวิตนิดนึงโอเคไหมไม่ใช่เอียงซ้ายเอียงขวาเอียงไปหมดเลยเอาเนี่ยเอาเราหลักวิธีเลยเงินกูความคิดกูกูชอบแบบนี้กูเอาอันนี้แหละสวัสดีครับ